วันว่างๆไม่รู้จะทำอะไร ลองทำความสะอาดห้องดูไหมครับ คือช่วงนี้ครับโอ้โหไม่คิดว่าจะได้พูดคำนี้แต่ว่าช่วงนี้ผมว่างครับ คือ เวลาเราว่างใช่ไหมเราก็จะอยู่ห้องเยอะขึ้นและทีเนี้ยก็ไม่เห็นว่าห้องผมอะฝุ่นเยอะมากก็คือนี่ นี่นี่แล้วก็นี่ครับ คือการทำความสะอาดห้องเก็บห้องอะผมว่ามันผมรู้นะว่ามันยากแต่ว่าถ้าเราทำได้มันก็จะดีมากๆ
มาแล้วเราก็มาเริ่มทำความสะอาดห้องกันเลยครับ โดยที่ผมเนี่ยจะเริ่มจากการดูดฝุ่นที่พื้นก่อน แล้ววันนี้นะครับผมก็มีตัวช่วยทำความสะอาดก็คือ เครื่องดูดฝุ่น Alectric Cyclone Vacuum Cleaner Airboost ครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่มีแรงดูดถึง 27,000 PA เลยนะครับ ที่สำคัญก็คือเสียงเงียบมาก มาพร้อมกับหน้าจอ LED ที่แสดงสถานะแบตเตอรี่แล้วก็โหมดการดูดต่างๆนะครับ ถ้ามีแบตนะครับ นี่มันจะติดไฟอย่างนี้เลย แสดงว่าแบตอันเนี้ยยังเยอะอยู่ โดยเขาจะมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 40 นาทีกันเลย การใช้งานนะครับ เราก็จะสามารถปรับโหมดให้แบบดูดแรงขึ้นได้ 3 ระดับด้วยกัน โดยมาที่ปุ่มนี้ครับ ก็ได้จากปุ่มนี้เลย นี่ก็จะมีแบบธรรมดา แรงขึ้นมาหน่อย แล้วก็แบบแรงแรงมาก เวลาใช้งานนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบ auto mode ก็คือตรวจจับฝุ่นอัตโนมัติได้ด้วย เวลาใช้เนี่ย คือสมมติเราใช้ธรรมดาอยู่ใช่ไหม ถ้าเราดูดไปอะแล้วฝุ่นมันเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะปรับ auto ให้มันดูดแรงขึ้นได้ทันที และยังมาพร้อมกับไฟ LED ช่วยในการดูดด้วยนะครับ นี่น่าจะเคยเห็นในเครื่องดูดฝุ่นแพงๆใช่ไหม
และถ้าถามว่า จะให้มีไฟไปทำไม
ก็ คือมันสามารถส่องสว่างเพื่อให้เราเห็นฝุ่นเวลาดูดได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าเราดูดนี่ใช่ไหม เวลาเราใช้งานดูดธรรมดา เราก็ไม่เห็นฝุ่นหรอกนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีไฟอะไรไปส่องอะแต่ถ้าตัวเนี้ยเนี่ยมันมีไฟไปส่องช่วย แล้วก็จะเห็นฝุ่นเลย เห็นได้ชัดเจนเลย คือไม่รู้ในกล้องเห็นปะนะ แต่ว่าเวลาใช้งานนะเห็น ดูดไม่พลาดแน่นอน และมาพร้อมกับการเปลี่ยนหัวได้ถึง 3 แบบกันเลย ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวเอาไว้ดูดตามซอกเล็กๆ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นลักษณะเหมือนแปรงนะครับ ผมจะชอบเอาไว้ดูดตามขอบกระจกตามแบบตามร่องอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานได้ดีมากตัวนี้ อ๋อ แล้วเกือบลืม คือที่ให้มามันจะมีตัวที่ลักษณะเหมือน มันเหมือนที่ดูดน้ำนะครับ ที่เป็นที่ถูไม่ใช่ที่ดูดน้ำ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย ผมจะเติมน้ำไว้ข้างในแหละ แล้วก็เวลาใส่อ่ะ ก็เอามาติดกับล้ออย่างนี้ จะทำให้เราสามารถดูดและถูไปด้วยได้พร้อมๆกันอย่างง่ายๆเลย ก็คือประหยัดเวลามากๆ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ เอ้ย คนแบบ <tsk> เวลาน้อยอย่างผมอย่างเงี้ย แล้วก็เจ้าเครื่องดูดฝุ่น Alectric Cyclone ตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้เครื่องดูดฝุ่นที่ไร้สาย ฟังก์ชันทำความสะอาดครบ ทำงานได้แบบประหยัดเวลาอย่างเงี้ย ตัวเครื่องก็มีรับประกันถึง 3 ปีนะครับ ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปของผมได้เลย โอเค แล้วผมก็จะดูดทั่วห้องต่อไปอย่างงี้เรื่อยๆเลย เอาแบบทุกซอกทุกมุมให้มันจบทีเดียว ตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โอ้ยเสร็จ อ๋อ แล้วเวลาจะทิ้งหรือว่าจะเอาออกมาทำความสะอาดนะครับ ตัวเครื่องดูดฝุ่นสามารถกดปุ่มตัวปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็บิดมันเลย นี่ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย ตัวข้างในก็จะเป็นตัวไส้กรองเป็นอะไรอย่างเงี้ย หรือเราจะสามารถกดปุ่มด้านล่างนี้เพื่อเปิด แล้วก็สามารถเทฝุ่นออกจากทางนี้ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ นี่มันถังขยะอะไรนะ ทำไมมันแบบเปิดเองได้ เปิดอัตโนมัติได้อะ และนี่ก็คือถังขยะ Namiko นะครับ รุ่น Smart One เป็นถังขยะอัจฉริยะที่มีระบบ ดูดถุงได้แบบนี้ครับ เป็นถังขยะอัจฉริยะที่สามารถเปิดปิดเองได้ด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสเลย ก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องความสกปรกแล้วก็แบคทีเรียต่างๆ โดยการทำงานครับก็จะต้องใส่ถ่านเข้าไปก่อน นี่ถ่าน AA 4ก้อน แล้วก็มากดเปิดด้านหลังนี้ได้เลย แต่ตัวถังขยะนะครับก็จะมีถุงแถมมาให้อยู่แล้ว นี่ เวลาใช้งานนะครับก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ใส่แบบธรรมดาเลย เพื่อมันจะใส่แบบยัดๆเลยเข้าไปก็ได้ แล้วก็ปิดลง นี่ถังก็จะดูดอัตโนมัติอย่างนี้ได้เลย แบบโอ้โห เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ เอ้ย เอาอีกอะ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห นี่ถ้าเห็นไม่ชัดนะ คือแค่ปิดไป แล้วมันก็จะดูดให้ถุงมันตึงได้เอง แบบนี้ แล้วเวลาถังตัวปิดนะครับ ก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะ ป้องกันแมลง ป้องกันยุง แล้วก็ป้องกันแมวได้ และตัวถังขยะนะครับ มีรับประกันถึง 1 ปีกันเลย ใครสนใจก็ดูใต้คลิปผมได้เหมือนเดิมเลยครับ ถังขยะ Namiko รุ่น Smart One โอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดโต๊ะทำงานกันดีกว่า
อย่างแรกเราก็ต้องเคลียร์ของบนโต๊ะออกไปให้หมดก่อน แล้วก็พอดีว่าตัวลำโพง Harman Kardon ของผมอะผมจะเอาสายติดกับตัวชั้นวางมาเลยนะครับ ก็ มูฟออกไปที่ไหนเยอะไม่ได้ ก็ต้องเอามาตั้งข้างล่างนี้ก่อน ตัวที่วางจอตรงนี้ครับ จริงๆผมก็ยึดสายไว้ก็เวลาทำความสะอาดผมก็จะแค่ดึงมาแล้วก็เช็ดพอครับ เพราะว่ายกไปไหนไม่ได้แล้ว มาแล้วก็เช็ดให้หมด ก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละครับเช็ด ตัวลำโพงก็ด้วยความที่มันเป็นวัสดุแบบเรียกว่าไงอะโปร่งแสงแบบมันใสครับมันจะเห็นฝุ่นได้ง่ายมากผมก็อันนี้ก็เช็ดบ่อยอยู่เช็ดแบบเกือบทุกอาทิตย์อะ เพื่อนๆอย่าลืมเช็ดพวกจอด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีฝุ่นอยู่ตามด้านหลังด้านข้างอย่างนี้ตลอดคือตาเราอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าเราไม่ค่อยได้สังเกตหรอกแต่ว่าคือปล่อยไว้นานมันก็มีฝุ่นเยอะมาก มาพอเสร็จแล้วเราก็มาเช็ดพวกอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะบ้าง เช็ดเสร็จแล้วก็นำกลับไปวางที่เดิมได้เลย ตัวกระจกเคสคอมนี้ผมก็เช็ดด้วยนะครับแต่ว่าจะใช้ลักษณะเป็นเหมือนพวกผ้าเช็ดแว่นนี่ครับที่มันจะละเอียดหน่อยเอามาเช็ดตัวกระจกใช้ผ้าอื่นนี่กลัวเป็นรอยไม่ค่อยแนะนำเลย เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแหละรู้ไหมอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมไม่อยากทำที่สุดเลยทำความสะอาดคีย์บอร์ดเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานมากแต่ไหนๆก็ clean ละก็เอาซะหน่อยก็เริ่มจากถอด keycap ออกมาให้หมดเลย แล้วก็เอามาแปรงปัดเคลียร์ฝุ่นเอาที่แรกผมว่าจะถอดสวิตช์ด้วยนะแต่แบบโอ้โหไม่ไหวละ แล้วก็ตัว keycap นะครับผมก็จะเอาผ้าชุบน้ำแบบหมาดๆเอามาเช็ดแค่นั้นพอ แล้วก็เรียบร้อยครับโต๊ะคอมของผมก็เอาทุกอย่างไปไว้ที่เดิมใช้งานต่อได้เลย แล้วก็ฝั่งชั้นวาง IKEA ของผมนะครับ มันจะมีคีย์บอร์ดที่แขวนอยู่เห็นไหมประมาณ 2-3 อัน ก็ว่าจะเอามาเช็ดสักหน่อยแหละ แล้วก็อุปกรณ์นิดหน่อย อันนี้ผมก็นำมาเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ พวกพลูด่างก็เห็นไหม <laughs> จะมีแบบใบที่มันตายแล้วเจอที่มันเหลืองเนี่ยก็เอามาเปลี่ยนสักหน่อย ใครอยากเลี้ยงต้นไม้ก็พลูด่างครับง่ายดีใส่น้ำแล้วให้มันอยู่ได้เลย นี่จะเห็นไหมครับว่าถ้าใครใช้พวกแบบถาดวางชั้นวางเงี้ยมันจะมีฝุ่นเข้าไปกองเยอะมาก ก็อย่าลืมเอาออกมาทำความสะอาดกันด้วยนะครับ พวกคีย์บอร์ดที่วางโชว์ผมก็จะเอามาแค่เช็ดฝุ่นด้วยผ้าชุบน้ำเฉยๆนะครับ ถ้าถอด keycap ออกมาเช็ดทำความสะอาดทั้งหมด ผมก็น่าต้องใช้เวลาครึ่งวันโอ้โหไม่ไหว แล้วก็กลับไปที่เดิมซะ และไอ้ตู้ใส่โมเดลของผมเนี่ย ที่จริงมันต้องทำเนี่ย คือฝุ่นมันเยอะที่สุดเลยนะ ผมไม่ได้ทำมาแบบนานมากแล้วอะ อันนี้เป็นตู้ของ Index นะครับ ผมก็จะเก็บพวกงานอาจารย์ยุนจิอิโต้ แล้วก็พวกโมเดลสยองขวัญอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ค่อนข้าง <laughs> contrast กับโต๊ะข้างๆนี้ โต๊ะนี่มาอย่าง cozy minimal โอ้ฝั่งนี้แบบโอ้โหมาอะไรก็ไม่รู้ และช่วงนี้มันจะมีงานเหมือนน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นเหมือน pop-up อะไรเงี้ยของจุนจิอิโต้ ถ้าใครอยากได้โมเดลอันนี้ที่ผมมีอยู่อะเหมือนผมเห็นว่าเขาในงานเขามีขายอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตัวละ 2,000 2,500 อะไรประมาณเนี้ย ก็ลองไปดูได้ครับ นี่ไงดูฝุ่นดิ เนี่ยอย่างที่บอก อันนี้นะครับผมก็จะใช้น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดไปอย่างนี้เลย ก็ค่อยๆเช็ดค่อยๆทำไประวังแตกด้วย นี่ชั้นนี้แหละ ไอ้ชั้นที่3ข้างล่างเนี่ย เรียกได้ว่าไม่เคยทำเลยนะ โอ้โห นานๆแบบนานๆทีเลยอะ ดูฝุ่นดิ จริงๆผมเป็นคนชอบเก็บกล่องนะครับ ไม่รู้จะเก็บทำไมเหมือนกัน แต่ว่าคือเวลาซื้อโมเดลอะไรมาเนี่ย ก็ชอบเก็บไว้ มา แล้วก็เอาออกมาเช็ดนิดหน่อย แล้วก็ยัดไปที่เดิมได้เลย เช็ดอีก เช็ดกระจกให้หมด แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียกว่ามุมอะไรดี มุมกระจกของเราแล้วกัน เสร็จเรียบร้อย ใส่ปิ๊ง แล้วก็มันเป็นมุมรองเท้านะครับ จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีฝุ่นเลยหรอกครับ แต่ว่าจะเช็ดแบบข้างนอกรอบนอกกล่องซะหน่อย กล่องรองเท้าผมก็ใช้เป็นของ Tower Box Plus นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเปิดได้แค่ข้างหน้า ถ้าเป็น Tower Box Plus อ่ะมันจะเปิดด้านข้างได้ เหมือนที่ผมวางรองเท้าแบบนี้เลย ก็จะแค่ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ โอ้ย แล้วก็มุมหลักๆ จริงๆมันประมาณนี้แหละครับ มุมหลักๆที่ผมจะใช้งาน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีฝุ่นตรงเนี้ยประมาณเนี้ย ก็เรียกว่าทำทางห้องไหม โหไม่เลยครับ ก็พักไว้จะมีแบบตู้หนังสือที่ยังไม่ได้ทำ มีใต้เตียงอีก แต่ผมก็น่าจะใช้เวลา2วันนะ ถ้าผมทำก็เอาเป็นว่าได้ทำความสะอาดมุมที่เราใช้บ่อยๆประจำแล้วกัน จริงๆผมเป็นคนที่ดูดฝุ่นทุกวันเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นภูมิแพ้ด้วยแหละ แล้วก็คือไม่ชอบแบบเวลาเดินในห้องแล้วมันรู้สึกว่ามีฝุ่นอะ แต่ถ้าเป็นแบบโหเช็ดโต๊ะ เช็ดชั้นวางนู่นนี่ โอ้โห นานๆที อะไรนะ ปีใหม่ 2025 ละ ผมก็จะมีเหมือนเดิมครับ เป็นถ่ายอัปเดตโต๊ะว่า 2025 เนี่ย โต๊ะผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็เดี๋ยวรอติดตามดูได้เลย สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่เหมือนเดิม